ขอความร่วมมือนะครับ ไม่จอดส่งผู้โดยสารหน้าหอประชุมนะครับขออนุญาตส่ง
สวัสดีครับ วันนี้ผมอยู่ที่มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยนะครับ วังน้อยพระนครศรีอยุธยาครับ ซึ่งวันนี้ เป็นวันที่พิเศษของมหาวิทยาลัยแล้วก็บัณฑิตหลาย ๆ ท่านเลย เพราะว่าวันที่จะประสาทปริญญาบัตรประจำปี 2563 ครับผม เดี๋ยวผมจะพาทัวร์ดีกว่าว่า วันรับปริญญาของมหาวิทยาลัยสงฆ์นั้นยังไงกันบ้าง มีอะไรแตกต่างจากมหาลัยทั่วไป ไปกันเลยครับ ส่วนข้างหลังผมนี้นะครับ ก็คือบริเวณที่เป็นโรงทานนะครับ มี ของมาแจกเต็มไปหมดเลยครับเรียกว่าทานกันไม่หวาดไม่ไหวเลยนะครับ แล้วก็ถวายพระคุณเจ้าด้วย แล้วก็ลูกศิษย์อย่างเราๆก็ได้ร่วมรับประทานอาหารด้วยเช่นกัน
ทุกๆปีนะครับก็จะมีงานประสาทปริญญาบัตรนะครับโรงทานนี่จะบอกว่าเยอะมากๆเลยนะครับเลือกรับประทานอาหารแบบว่าไม่หวาดไม่ไหวมีทั้งอาหารธรรมดาแล้วก็อาหารที่เป็นมังสวิรัติหรือว่าเป็นแบบเวจเทีเรียนนั่นเองนะครับก็สะดวกแบบไหนก็เลือกทานได้แบบนั้นครับ
และอย่างที่ทราบกันดีนะครับมจรนี้มีวิทยาเขตอยู่ทั่วประเทศเลย ดังนั้นทุกวิทยาเขตในประเทศไทย ก็จะมาจัดซุ้มแสดงความยินดีให้กับเหล่าบัณฑิต มหาบัณฑิต แล้วก็ดุษฎีบัณฑิตของจากแต่ละวิทยาเขตที่จบมานั่นเองครับ ดังนั้นทุกวิทยาเขตก็เลยมาจัดซุ้มแสดงความยินดี เราก็ได้เหมือนเดินชมความงดงามของศิลปะจากทั้งประเทศมาไว้ที่มจรวังน้อยส่วนกลางที่นี่แห่งเดียวได้เลยครับ นอกเหนือจากนิสิตชาวไทยแล้วนะครับ ที่มจรแห่งนี้ก็ยังถือว่าเป็นมหาวิทยาลัยที่มีนิสิตต่างชาติเนี่ย มาเป็นอันดับ2ของประเทศเลย แล้วก็วันนี้นิสิตต่างชาติก็จบพ่อแม่พี่น้องหลากหลายชาติพันธุ์ก็มาร่วมแสดงความยินดีกัน เราไปดูบรรยากาศกันต่อเลยครับ
มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยนะครับ ถือว่าเป็นมหาวิทยาลัยที่มีนิสิตต่างชาติมากเป็นอันดับ2รองลงมาจาก ABAC หรือว่า มหาวิทยาลัยอัสสัมชัญนั่นเองนะครับ การจัดเฉลิมฉลองแสดงความยินดีรวมถึงซุ้มนะครับ ที่จะมุทิตาสการะแล้วก็ฉลองความยินดีให้กับนิสิตแต่ละชาติพันธุ์นั้น ก็มีการจัดอย่างสวยสดงดงามไม่แพ้ซุ้มของประเทศไทยเลย ผมก็รู้สึกว่าโชคดีจังเลยนะครับ ที่เราได้มาเรียนที่นี่เราได้เห็นความหลากหลายของชาติพันธุ์ ได้เห็นความหลากหลายของความร่วมมือความสมัครสมานของพี่น้อง แต่ละชาติพันธุ์ที่มาอยู่ในไทยครับ
และหนึ่งในชาติพันธุ์ที่มีพระสงฆ์ประสบความสำเร็จนะครับ ในการจบทั้งระดับปริญญาตรีโทเอกเยอะที่สุดอีกหนึ่งชาติพันธุ์ก็คือชาติพันธุ์ของมอญนั่นเองครับ วันนี้พี่น้องชาวมอญเรามาร่วมแสดงความยินดีกับพระคุณเจ้าที่ประสบความสำเร็จการศึกษา ประจำปีนี้กันครับ
ซึ่งในปีนี้นะครับพระภิกษุนะครับของพี่น้องชาวมอญนะครับก็สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยนะครับทั้งระดับปริญญาตรีโทและเอกเนี่ยจำนวนทั้งสิ้น 11 รูปด้วยกันพ่อแม่พี่น้องชาวมอญนะครับที่อยู่แต่ละหมู่บ้านที่มีพระสงฆ์ของตัวเองเนี่ยสำเร็จการศึกษาจากหมู่บ้านนั้นๆก็มาร่วมแสดงความยินดีอย่างมากมายเรียกว่าเต็มวังน้อยไปเลยนอกจากนี้นะครับในช่วงเวลาที่รอบัณฑิตมหาบัณฑิตดุษฎีบัณฑิตออกจากหอประชุมก็มีการแสดงเล็กๆน้อยๆจากพี่น้องชาวมอญด้วยกันเองสร้างสีสันแล้วก็สร้างความครื้นเครงในช่วงระหว่างรอนั่นเองครับ ขออนุญาตนำภาพมาให้ชมนะครับตอนนี้ก็เป็นการร้องเพลงนะครับช่วงที่รอเวลานะครับก็หลายๆคนก็เลยมารับฟังมินิคอนเสิร์ตของพี่น้องชาวมอญด้วยกันเองครับฟังแล้วก็เพลินไปอีกแบบหนึ่งเนาะ ผมเองวันนี้ก็ถือว่าโชคดีเลยนะครับที่มาร่วมแสดงความยินดีนะครับกับบัณฑิตมหาบัณฑิตดุษฎีบัณฑิตก็เลยได้มีโอกาสมาบันทึกภาพแล้วก็นำเรื่องราวที่ได้พบเห็นได้พบเจอณมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยวันนี้มาฝากทุกคนกันถือว่าโชคดีของผมเลยครับ
และตอนนี้นะครับเหล่าบัณฑิตมหาบัณฑิตนะครับดุษฎีบัณฑิตก็รับปริญญาเสร็จกันเรียบร้อยแล้วนะครับก็เป็นภาพบรรยากาศที่กำลังทยอยกันออกมา ตอนนี้ยังออกมาไม่หมดนะครับ อยู่ด้านในนู่นอีกนะครับ เห็นทางนู้นไกลๆด้านนู้นอีกนะครับ โอ้โห อยู่ทางนู้นกันอีกนะครับ ก็ไม่ไปถึงแล้วกันเอาภาพมาให้ดูว่าอันนี้คืองานรับปริญญาของมหาลัยสงฆ์นั่นเองนะครับ ตอนนี้ นะครับ แล้วพบกันได้ใหม่นะครับ ปีต่อไปนะครับ ผมเดี๋ยวจะ มีอะไรก็จะเอามาให้ดูต่อนะครับ อันนี้ก็ขบวนของพี่น้องชาวมอญจะมารอรับพระสงฆ์ที่จบปีนี้เอง สำหรับปีนี้สวัสดีนะครับ
เพราะทุกๆความสำเร็จของบัณฑิตมหาบัณฑิตและดุษฎีบัณฑิตก็คือการสำเร็จของหมู่บ้านหรือของชุมชนดังนั้นชุมชนจึงมีส่วนร่วมที่มีมาจัดฉลองในวันนี้เห็นแล้วรู้สึกปลาบปลื้มใจแทนบัณฑิตมหาบัณฑิตทุกๆคนครับ